วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร ทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ซึ่งดำเนินงานตามหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในโรงเรียน ด้วยการจัดตั้งชมรม To Be Number One เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีกิจกรรมเด่นเช่นกีฬาดนตรีงานศิลปะ และกิจกรรมอื่นตามที่สนใจ ตลอดจนส่งเสริมสมาชิกให้มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมในปีนี้ชมรม To Be Number One ทีมแดนเซอร์ไซและสมาชิก ได้เป็นตัวแทนจังหวัดยโสธรเข้าร่วมประกวดนำเสนอผลงานร่วมแข่งขันแดนเซอร์ไซส์และประกวด To Be Number One Idol ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีคณะครูคอยให้คำปรึกษาตามหลักการดำเนินงานชมรม เด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุน ส่วนศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ยึดหลักการทำงาน คือถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่หนึ่งมีกิจกรรมได้แก่การให้คำปรึกษา กิจกรรมพัฒนา อี คิว การร้องเพลง การเต้น กิจกรรมสร้างสุข และการส่งเสริมทักษะอาชีพ จากนั้นทรงติดตามโครงการ To Be Number One ของจังหวัดยโสธร ที่ดำเนินงานมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันเป็นจังหวัดต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่ สี่ มีเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One Idol เข้าสู่ระดับรอบระดับประเทศตั้งแต่รุ่นที่ หนึ่ง ถึงรุ่นที่ สิบสาม มีทีม To Be Number One Dancer จำนวน สาม ทีม ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่ผู้แทนโครงการ To Be Number One ต่อจากนั้นพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำในการปฏิบัติตนแก่สมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดยโสธรและสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยโสธรและพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์และโรงเรียนอื่นๆในจังหวัดยโสธรเพื่อนำไปสู่การจัดการกับปัญหาอย่างเหมาะสมพร้อมกันนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ซึ่งจากแนวทางการดำเนินงานและกิจกรรมในโครงการบนพื้นฐานความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติและความต้องการของเยาวชนวัยรุ่นอย่างแท้จริง สามารถเป็นภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เปรียบเหมือนเกราะที่แข็งแรงช่วยป้องกันเยาวชนสมาชิกให้พ้นภัยจากยาเสพติดและภัยสังคมอื่นๆ